ฮักก็บ่ทัน
งัวก็บ่ได้เป็นหยังบ่งัวน่ะ
พอดี มันมันนั่นขานี่แหละกระเพกระเพ กับ
ก็บ่ได้ใส่โทษบ่
กับกับท้องเพิ่น อ่ะเพิ่นอยากให้เอางัวให้แล้วมาแต่ว่าทางทางเราบ่เอา
งัวปล่อยเนาะ
<laughs> อืม
บ่ปล่อย
คันว่าสิไปเอาเอาเรื่องเอาราวนำเพิ่นดีก็ได้อยู่แต่ว่าบ่อยากเว้าหลาย ตาแตกแม่นตาเลี้ยวแตก ตาเลี้ยวแตกไฟตันหมอกแตกสองอัน เบิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะใดในในโรงพยาบาลมื้อนี้
ค่าใช้จ่าย อ่า ยาน่ะเบิดประมาณสามแสนปลายแหละ
สามแสนซาว
สามแสนประมาณห้าร้อยบาทเนาะ
แม่น
แม่น
อืมก็โอเคโอ้พี่ดิ
แม่น
นี่ก็แตกเนาะ
ตัวนี้ก็ อ่า เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็
ยังอันนี้นะ
ขี่งัวเมื่อคืนนี่นะติ
แม่นบ่ซะ เออ
เอ็น เอ็นเฮาชนแล้วไปขี่แตกกระจายมาเลยประจำนี่พี่น้องเอ้ย อืม หมักโมคือหมักโฮ หมักโมบ่นี่
โม เคยเห็นบ่
แม่นอยู่บ่
ข้างในมันน่ะแดง
เออเออ หุ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งคือหมักแตงหมักหยังซำเนาะ ไปพี่น้องโอเคเนาะกราบสบายดีและสวัสดี ยามบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่แม่นบ่ายที่เที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจอบอลี่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่รถชนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเออก็บ่ว่าดอกพี่น้องจักสิว่าแนวใด เอ่อมาหาไอ้เตียงก่อนหาสิบ่อยู่ซะบ่จักดอก เออเพิ่นมาแต่ปากเซใส่อยู่ไสไปแล้วบ่ อ่าสิแม่นออกไปเบิดแล้วเบิ่งนี่เนาะ อ่าพาน้องบิลลี่ไปเที่ยวบ่หรืออะไรอันนั้นนะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปๆเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนโดย ไป
มามามากินข้าวมา
พี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวโดยสบายดีเด้อสบายดี
เอาสบายดี ในได้รถคือว่า
ข้าวเที่ยง
นั่นแท้
อ่า
เห็นพอเห็น
งัว
พอเห็นเห็นน้ำบ่ <laughs> แบบเดียวกันเลยเบื้องเดียวกันแน่
เออเดียวกัน
บ่ได้ถ่ายมาเลยได้น่ะ
เอองัว ฮักก็บ่ทัน
งัวก็บ่ได้เป็นหยังบ่งัวน่ะ
พอดี มันมันนั่นขานี่แหละกระเพกระเพ กับ
ก็บ่ได้ใส่โทษบ่
กับกับท้องเพิ่น อ่ะเพิ่นอยากให้เอางัวให้แล้วมาแต่ว่าทางทางเราบ่เอา
งัวปล่อยเนาะ
<laughs> อืม
บ่ปล่อย
คันว่าสิไปเอาเอาเรื่องเอาราวนำเพิ่นดีก็ได้อยู่แต่ว่าบ่อยากเว้าหลาย ก็เลยมาสิไปซ่อมเองดอกว่าหั่น เพิ่นเพิ่นอยากให้เอางัวมาแต่ว่าทางในปกครองบ้านเพิ่นดอก เออ พี่น้องเอ้ย
ให้งัวมาเลยให้ใช้ทางงัวบ่
บ่บ่ได้แม่นใช้คันว่าเพิ่นที่ใช้ค่ารถเฮาหั้นนะ
มันสิใช้กับรถ
เอ อ
เออ แม่นเพราะว่า คนคนอันนั้นน่ะผิดเด้คนปล่อยงัวน่ะผิด ปล่อยงัวข้ามรถข้ามถนนใหญ่ <laughs>
แตกเนาะตาล
ตาแตกแม่นตาเลี้ยวแตก ตาเลี้ยวแตกไฟตันหมอกแตกสองอัน
ของกันตัวนี้แตกตัวนี้มันแตก
อืมแตกเบิดเลยอันนี้อันนี้แตกเบิดเลย
ตัวนี้แตกของกันนะ
นี่มันเจ็ดพันห้าบ่
อืม
อืมอืม
ซื้อนี่สองพันนะ
ซื้ออันนั้นอีกสองพัน
อ่าไม่เขาพ่นสีที่กัน
ต้องต้องมาลงสีต่างหากอีกติ
อ่าแต่ซื้ออยู่ศูนย์มันก็ได้ลงสีใหม่มันมีสีคือกันนะซื้ออยู่หาซื้ออยู่ห่างเขามันจึงถือเนี่ย
เออ
ซื้ออยู่ศูนย์มีแต่นี่กับนี่เขาว่าห้าล้านพวก
เออเออเออของมาของมาแต่ศูนย์น่ะนะ
อืมแม่บอกคำลงไปซื้ออยู่เชียงบอกซื้ออยู่สวรรค์นะ
นี่ก็เขาอันแจ้งเขาว่าที่รถจังหวะน่ะ
อืมอืม
เนี่ยเขาก็เงียบเลยนะคันถ้าลงประธานไม่เงียบเขาไม่ได้จ้างงัวไปนะ ฮะ
อืม
หักแบบเดียวกับเรากัน
<laughs>
<laughs> มันเปิดข้างกันนี่นะ
แค่นข้างคือกันหัก
กินไม่เข้า
มันจะวิทย์ได้ได้ยังน้อยหนึ่ง
หักหักบ่ทันเด้ปุ๊บ
อืม
อืม
มันก็โซ่มันไม่ละ เปิดข้างแล้วล่มพึ่มมันแหละงัวก็
แต่
การทางไปจอดกันไปเลย
แต่ว่า จักสิตายบ่ตายแล้วแต่ว่ายันตายยันเขาเจ้าเอาไปล้มแล้วเดี๋ยว
ใช่แต่ว่า
ก็ประมาณก็กลางๆเป็นงัวกลางๆ
อืม
เพราะ
กินแม่ตามทั่วชิ้นเนี่ย
คนแถวนั้นหรอกเพิ่นออกมาเบิ่งแล้วเพิ่นโทรหาในบ้าน อยู่บ้านนานี่นะบ้านนา
เออมันนาบุ
บ้านนาเพิ่นแม่น บ้านนา เพิ่นโทรหาในบ้านเลย ในบ้านว่า แบบนี้แหละบ่มีไผออกมาดอกเขาบ่กล้ารับเพิ่นว่าหั้นนะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นผิดอยู่แล้วเพิ่นย้านได้แปลงรถแปลงรางให้เรา
อืม
จังโมงนี่
สิสิบเอ็ดโมงเลย
เออ
มา
เวียนโมงคืนนี่
แม่น
แม่นกูถ่าจนว่าสิบโมงบ่เห็น
เมื่อ
เออ
เมื่อส่ง เมื่อส่งเขา
หมอนี่คือเมื่อเด็กก็ตัวนั่งจนสิบโมง
เมื่อส่งน้องน้อย เพิ่นอยู่บ้านผู้พลานผู้ อ๋อ <laughs> เพิ่นว่าให้เอางัวมาแต่ว่าเฮาเฮาเพิ่นว่าบ่เอาบ่ย้าดอกว่า แปลงเองดอก เอางัวมาแล้วตกพูดขายคันว่านั่นก็ได้ แต่ว่า <laughs> เออบ่บ่บ่ฆ่าสัตว์ว่าจักสิเอามาหยังย้าดอก
บอกน้ำหมอนี่เอาให้แล้วงัวมันต้องพูดกันแล้วแล้ว
เออ <laughs>
เอามาลาบกินไปย่างตากแห้งไว้
คันว่าตายว่าหยังเลยก็จักว่าแหละนี่ก็
อืมจะเป็นได้ดิ
ง้อนะบ่ให้ตาย
อ่าอันนี้มันบ่ได้ตายเด้มันบ่ได้ตายนะเฮ็ดหยัง
บ่
ได้บ่เตียงได้บ่เตียงอยู่ใช่จ้ะ
เฮือนในมันแหละนางบิวมานอนเฮือนในคืนนี่
หมอยังบ่ได้ออกมาบ่
แล้วมานอนเฮือนในลูกแล้วบ่แล้ว
อืม
มามาตรงนี้ อืม
เอ้า
โอ้ สวย
พายุพายุเข้า อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเทน้องพามีบัดนี้พี่น้องเอ้ยมามากินข้าวมาสบายดีเด้อ มาถือมักชลีคนละอันคักแท้ <laughs> มามานี่เด้นี่น่ะ อ่ากำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
กระบวนกำลังไปแล้วได้อิ่มแล้ว
อ่ากำลังกินข้าวเที่ยงกำลังกินข้าวเที่ยงแล้ว
เลย
โดยโดย
ฮ้อน
อ่า พอดี
มาแต่หึงแล้วบ่
ไอ้หากมานี่แหละ อ่า หากมามาซื้อ แพมเพิร์สให้ลูกสาว
อ๋อโดย
โดย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องไปก่อนพอดี น้องพามีเพิ่นลืมเบิกพี่น้องเอ้ยขออนุญาต
ลืมโทรศัพท์
ลืมโทรศัพท์น้ำรถบอลีเมื่อคืนนี่ไปน้ำกันเด้ อ่า อ่ะ
ดึกแล้วเนาะสิบเอ็ด สิบสองโมงโดยขอบใจอ้าย
เด็ก เดินเดินขอบใจ อืม ปึ๊บ
ฝากอยู่บ่
ฮะ
ฝากอยู่บ่
อันอ้ายสั่งให้อยู่แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้เปิดเครื่องเปิดหยังนะสากไว้อยู่ อ่า พี่น้องเอ้ย สิพากันไปทางไหนต่อบัดนี้
เพิ่นลงสวรรค์พู้นแหล้วเพราะว่ารถเราอยู่พุ่น
อืม โอ้แม่นแล้วเนาะอ่าๆรถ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 จักรเจ้าอยู่พุทธ
เขาเอื้อล่าก็จักฮอดจักโมงเนาะ
โอ้ยล่ะแม่นอ้ายก็บ่ได้ถามเลยเลยเด้อเฮ้ยบ่เลิกก็ได้เนาะ เออเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่ว่าน้องใหญ่น่ะฮอดแล้ว
เอาใหญ่ฮอดแล้วเนาะ
แม่น
กลับมาพี่อีกแล้วบ่
แม่น
โอ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอันน้องน้องใหญ่เพิ่นเพิ่นกลับมาแล้วซะบ่น้องหรือว่าจั่งใด
มาแล้วเช้านี้
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันโทรถามมื้อล่าว่าน้องใหญ่น่ะมาแล้วว่ะ
อืม
มาแล้วก็ไปอยู่พู้นแหล้วเรือนแม่หลวงพู้นแหละว่ะ
อืม อืมโดยโดย พี่น้องแต่ว่าน้องน้อยน่ะอยู่พุ่นเนาะยังอยู่พุ่นอยู่
น้องน้อยอยู่พุ่นว่ะถามอันนั้นลาวคืนนี้ว่ามื้อแลมื้อนี้น่ะสิเข้าโรงเรียนเพิ่นว่า
โอ้โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งเนาะ จักสิอยู่ได้จักมื้อแหละ
แม่น
จะว่าจมจากมาสวรรค์ไปอีกบ่จักนั่นก็ได้
จั่งใดติ
<laughs> อ่าโดยโดย อืมใช้ได้ยังเนี่ย
ซื้ออันนั้นขนม
เออโดยโดย
บิลลี่
อ่าโดยพอดีแล้วพาวอยู่บ่ เจ้าพาวอยู่บ่
ก็บ่ฮ้าวปานใด
อ๋อพอดีว่าพอดีแล้วอาจสิถามเจ้าน้อยนึงหั้นนะ
โดย
เรื่องรถอุบัติเกิดอุบัติเหตุมื้อน่ะเพราะว่า พี่น้องเพิ่นก็ถามมาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ก็ไคแหน่แล้ว
ใครแน่ล่ะบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนั้นมา ขอโทษเด้อโทษเด้อ
โดย
อ่า พี่น้องเอ้ย มันเพราะว่ามื้อนั้นก็บ่รีบไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็เอ่อพอรู้ว่าน้องเพิ่นนั่นน่ะปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ถ้าเบิ่งนำกันข้างในแล้วก็ได้ได้มามื้อนั้นก็ได้
อืม
เออแล้วก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปอัปเดตถามไถ่น้องเพิ่น เพิ่มเติมเลยหั้นนะว่าเป็น
พอดีมามื้อนั้นเลย
เป็นแนวใด แล้วก็มามื้อนั้นเลยเนาะ
แม่น
โดย
อื มอืมอืม
ให้สาวลำพร อั่น สาวลำพรไปเยี่ยมแล้วก็รับมาเลยหั้นนะ
อืมโดยโดย
พอดีสิบเอ็ดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงเอ้ยสิบสองโมง
แม่นสิบสองโมง สิบสองโมงมาฮอดเรือน
สิบสองโมงอื
แม่น
มอืมอืม
อ่า แว่อันนั้นอีกเนาะ อืม
แม่น
คุยเรื่องนั้นอีก
โดยโดย โดยพี่น้องเอ้ยแล้วเบิดเบิดเบิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แนวใดในในโรงพยาบาลมื้อนี้
ค่าใช้จ่าย อ่า ยาน่ะเบิดประมาณสามแสนปลายแหละ
สามแสนซาว
สามแสนประมาณห้าร้อยบาทเนาะ
แม่น
แม่น
อืมก็ก็ธรรมดาอยู่
ก็รวมอยู่ในหั้นแหละ ค่าเอโกค่าหยังหั้นนะ ส่องไฟส่องอิหยังเบิ่งภายใน
โดย
อ
ว่ามีหยังแตกหักบ่หั้นนะ
ื ม
ก็ปลอดภัยเพิ่นว่า
โดย
เจ้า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 พี่น้อง
โดย เพิ่นก็วางยาให้กินแล้วก็มาคมเนาะ
อ่า
แม่น มาย่าง
มาย่าง
ย่างอันได้ย่างขี่ม้าอยู่บ่ขอโทษเด้อ
แม่นๆ ก็อันตัวนั้นแหละ <chuckles>
บ่บ่ได้ยินแม่อันน่ะแม่ตู้กำดอกเราเว้ามื้อน่ะขี่ม้านี่อย่าประมาทได้เราอะ
อืม แม่น
แม่นแม่น
ดีแท้ๆได้เราว่าหั่นน่ะพี่น้อง
ขี่ม้า อ้า
แล้วก็
เอ้ยเนาะ
ลม
ใบ ใบหนาด พัด
อืม
ลมแรง
มา
ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น
อีหลีเนาะ
ใบหนาดใบเป้า
อ
มาห่ม บ่ได้นอืน พากันบ่ได้นอนมื้อนั้นน่ะ
ม
แม่น
โดยโดย
<laughs> มาย่างกัน
อา
พ่อก็พอพ่อ พอดีเตียงเรียงกันเลย
เอ้า
<chuckles> เลาก็บ่สบายเดะคนนั้นก็
พ่อเจ้าพร้อมบ่
แม่น
เออ
อ่า เจ็บท้องเจ็บนั่นแหละ เลาก็ดาย จักเป็นหยังบ่รู้
อาๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็มื้ออันน่ะอันขอถามย้อนนิดหนึ่งมื้อเจ้ามามื้อนั้นน่ะน่ะอ่ามันเป็นแนวใดจั่งว่าเจ้าจั่งได้ไปชนนั่นน่ะ
มื้อนั้นน่ะบ่ อ่า ก็แล่นมาดีดีแหละ อ่า บัดนี้รถ รถทางหน้าน่ะมาบัดนี้ มาอยู่เดะ เพิ่นเพิ่นเปิดตาสูงมาเนาะ ข้อยผัดปิดตาต่ำ
อ๋อรถรถรถน่ะสวนสวนทาง
แม่นแม่นสวนทาง
แล้วเขาเปิดตาสูง
แม่น
แล้วมันมันแย่ตาเจ้าบัดนี้
แม่น แล้วบัดนี้สวนกันมาแล้วผัด
อ่า
ข้อยไปปิดตาต่ำบัดนี้ มันผัดตารถข้อยมันผัดต่ำลงหั้นเดะ
โดย โดย
แล้วก็ปกติรถผัดตามันก็เบี้ยวหั้นนะ
โดย
ผัดก็เลยบ่เห็นหุ่ง เลาก็บ่ได้เปิดไฟเลี้ยวไฟหยังเนาะ
ร รถที่เจ้าชนนั่นแล้วแล้วจอดไว้ซื่อๆบ่
แม่นแม่นเลาจอดไว้ซื่อแล้วบัดนี้เลาผัดบ่ได้เปิดไฟเลี้ยวไฟหยัง ปกติแบบว่ารถเสียรถหยังนี่เพิ่นสิหักต้นไม้เพิ่นหยังใส่เนาะ
อ่าแม่นๆๆๆหรือว่าตั้งกรวยเนาะตั้งกรวยอ่าหรือว่า
โดย แม่นแม่น ก็คือเพิ่น อ่า จอดลงไปถ่ายเบาว่าซั้นซะ
อืมโดยโดย
มื้อนั้นน่ะ โดย
แล้วจอดลงไปท้ายเบาแหละเจ้าผัดบ่เห็นรถลาวบัดนี้
บ่เห็นรถเลาบาดนี้
ทางเพิ่นมืดเนาะ
แล่นไวเติบมันผัดมืด
ทางมันมืดเออ
แคบแหน่แถวนั้นผัด
เออๆๆ
ก็เลยอันนั้น
พี่น้องเอ้ยก็เลยไปชน
แม่น ชน
ชนชนแรงเติบบ่
อ่า ก็แรงพอสมควร <chuckles> จนตอนแรกก็บ่รู้
<laughs>
อั่นตั้งสติบ่ได้เลย
รถก็เพเบิดเดะ
เออคันนี้เหรอวะ
รถก็แตกนั่นแหละ แม่น
เออเดี๋ยวจักหน่อยจั่งไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยอันน่ะแล้วแล้วเจ้ากระเด็นออกจากรถบ่ได้ลงไปกับกับรถเลย
โดย แม่นรถรถก็ไปแต่รถ คนก็ไปแต่คน
อ๋
หมวกก็
จักหน่อยหนึ่งเนาะกับต้นไม้
อ
โทรศัพท์ก็จนบ่เห็นเลย เพิ่นหาให้คนนั้นแหละ
โดยโดยโดย
มันแบบกระเด็นเพิ่นหาซากให้
โดย
ใบไม้มันหลาย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครแต่ว่าเมื่อไล่หลังกันมื้อนั้นน่ะนะ
แม่น
และและไผโทรหาไผแนวใดเจ้าจั่งว่าได้คนจั่งอันนั้นเนาะ
อ่า
จั่งมาหาเจ้า
ข้อยก็ตั้งสติได้ก็เอิ้นคนแถวนำนั้นเนาะ เพิ่นก็แล่นมาช่วยบัดนี้
อันผู้นั่นเด้ซะผู้เลาขับรถน่ะเด้ซะ
ผู้ขับรถเพิ่นก็ถามว่าเป็นแนวใดเป็นแนวใด ชื่อเพิ่นก็บ่ได้ลงมาโจมเอาหยังเรานะ
เออกับเลาก็อยากเมาแหน่บ่คือน้องพามีเว้ามื้อ
แม่น
เมาอยู่มื้อ
นั้นบ่
เมา
นั้นน่ะ
เออๆๆเลาดื่มมานะเว้า
เลา
โดย
ง่ายๆก็ได้
ก็สิเมือไกลนะทางดงเห็นทางเราไปวานนี่พู้นเลาก็ได้
โดย
เออ
แล้วก็ อ่า โทรหาพามี แล้วบัดนี้ก็หาสาวหล้านี่ไผก็โทรหาเจ้า
ข้อยโทรหาสาวหล้าแล้วบัดนี้ก็โทรหาไผก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าสาวหล้า สาวหล้า
เจ้าเจ้าเจ้า
บัดนี้สาวหล้าโทรหาบ่าวลีบัดนี้เพิ่น อั่น อยู่แถวนั้นเนาะมื้อนั้นเนาะ
เจ้าเจ้า
แม่น
เออ
อ้ายกำลังสิเข้าไปตัดผม
โดย
โดย
<laughs> เออ
อยู่ๆมาซะแล้วก็ โอ๊ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
แม่น
แค้นแหล้วมื้อนั้นเอาหน้าเอิกนี่ลงเนาะหน้าลง
แม่นเพราะว่าลงทางหมูบเลยเดะ
เจ้าลงลงทั้งหมีบเลยเนาะ
แม่น
อื
หมูบลงเลย
มอืมอืม
ใครแต่ว่ามีบาดในนี่หน่อยหนึ่ง
บาดหน่อยหนึ่ง
บาดหน่อยหนึ่ง
แต่ก็เจ็บทางในนี่แหละ มัน
เป็นจั่งใดแหน่ตอนนี้ยังยังยังเจ็บหม้องใด
ก็ไข้ขึ้นแล้ว ถือว่าไข้ขึ้น
อื
ให้เราลง
ม
มื้อแรกก็บ่เจ็บมื้อแรก
เนาะ
มื้อที่สองมานี่สิลุกสินอนก็ร้องโอยโอย
มันมันคล้ายๆแผลมันแห้งเด้เนาะแผลมันแห้ง
แม่นคอก็หมุนบ่ได้มื้อที่สองมา
อ
แบบ
ื
หันไปก็หันไปเบิดโตเลย
ม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
ก็ยังยังหม้องใดแหน่ที่มันเคืองมันหยังตอนนี้
มันเคืองก็คือแถวบริเวณเอวนี่ เพราะว่ามันกระแทก มันไหลไปกับหลังซี้เดะ
อื
แล้วก็นี่
ม
ปวดหม้องนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็มือตัวนี้ตัวที่ว่ามันเป็นตุ่ม อ่า เขาเอิ้นว่าถุงน้ำบ่ ทางฝั่งไทยมันเอิ้น มันก็เลยแตกเลย
อ๋อมันมันพองขึ้นบ่
แม่น มันพองขึ้นหั้นเดะ
อ๋อโดยโดยโดย
แล้วบัดนี้มันกระแทกเลยแตกเลยบ่เห็นเลย หายเลยบัดนี้
แต่กี้ใหญ่บ่แต่กี้
แม่น แต่กี้มันเป็น
เออ
เจ้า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 
ตุ่มใหญ่ใหญ่ มันจะคล้ายคือแบบนี้เดะ
เจ้ากับขาที่เห็นชัดๆมื้อน่ะเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะแต่ว่าก็บ่ได้
ขา
แม่น
ลึกปานใดเนาะ
เออแต่มันเป็นมันหวายเนาะมันหวายไปซื่อ
ขานี่ก็คือเปิก แม่นเปิกแต่บ่รู้ว่าถูกหยังนะ
ๆแล้วก็เคลียร์กับเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่คู่กรณีคุคุยกับเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว แม่น
อืมอืมๆก็บ่ได้เอ่อบ่ได้ว่าไผผิดไผถูกบ่หรือว่าแนวใดแบบใด
ก็
เพิ่นเพิ่นว่าแนวใด
สำหรับ สำหรับเรานี่ก็บ่มีไผผิดไผถูกเนาะ
แม่น
เพิ่นแล้วเพิ่น
<laughs> ส่ำส่ำกันนะ
เพิ่นได้ชดช่วยเจ้าอยู่บ่หรือว่าแบบใด
อ่า เพิ่นชดช่วยน่ะอยู่ที่ล้านกีบ
ล้านหนึ่ง
แม่น
โดย
อ
เป็นเงินบาทก็ประมาณ
ืม
พันเจ็ดพันหยัง พันเจ็ดพันแปดนี่ประมาณนี้แหละ
อืม
พันกว่าบาทเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
พันปลาย
โดย
แล้วเลาก็บ่มีแหน่หั้นนะผู้โตน่ะก็ได้ สิว่าจั่งใด คนบ้านอื่นเพิ่นมาเฮ็ดเวียกแถวนั้นเลาก็ได้
แม่น
อ
มาเฮ็ดจกดินจกหยังให้เขาหั้นนะ
ืม
เฝ้าหนองเฝ้าหยังให้เขาหั้นนะ
โดย
โดยโดย
แล้วก็บ่เลยบ่อยากเว้ายาวหั้นนะ อ่า
แม่น
ก็เรื่องเรื่องน่ะเราก็บ่ได้บ่ได้ฮอดเจ้าหน้าที่เนาะเราคุยกันเองเนาะ
ต่างคน แม่นแม่น แม่นแม่น
แม่นมีแต่ไกล่เกลี่ยกันเอง
เจ้า เจ้าเจ้า เพราะว่ามันก็มันบ่ได้หนักหนาปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย
สิว่าบ่หนักก็หนักอยู่ได
แม่น ก็หนักอยู่เนาะรถ
แม่นหนักอยู่
จนน้องน้องเทพจนไห้ได้มื้อน่ะ
แม่น
แม่น
มื้อบ่ลีเพราะว่าบ่ลีมื้อบ่ลีไปส่งน่ะ
โดย
ได้เห็นน้องเพิ่นจนจนว่าไห้
ตอนแรกน่ะนึกว่าสิบ่รอดแหล้วตอนแรก <chuckles> โดย
เออ
คือแบบมัน เราเนาะ คือแบบคนมันอันนั้นแบบคิดเห็นเบิดแบบว่าตัวที่เราแบบมันเฮ็ดมาหั้นนะ กับคิด คิดเห็นแบบคนทางหลังอิหยังนำแหน่ เป็นห่วง บ่เราเป็นห่วงว่าซั้นซะ
ที่ที่เจ้าไห้มื้อนั้นน่ะเจ้าคิดไปคิดคิดเรื่องหยังเจ้าจั่งว่าไห้ปึกมา
คิดแบบว่าย้าน ย้านตายย้านหยังว่าซั้นซะ
<chuckles>
<chuckles>
เออย้านย้านบ่มีชีวิตอยู่ต่อ
โดย แม่นแม่น อีกภาระทางหลังก็ยังหลายอีก
เออ
โดย
โดยโดยโดย
ก็เลยอันนั้น
มันแน่นหน้าอกที่สุดตอนน่ะ
แบบมันจุกคือเราแบบโดดน้ำโดดหยังเนาะ
แม่นๆ
แต่ยังน้อย
อืม
มันจัก
โดดน้ำแม่น
แล้วมันมีหยังไปดันหน้าอกเราแรงๆอะ
โดย
แม่น
เนาะมันเลยแน่นบัดนี้
ตอนนั้นก็คือสั่น ตอนเข้าไป อ่า โรงหมอก็สั่นเนาะ
เพิ่นเอาอันนี้ใส่หั้นเดะ อิหยังเกาะ
ออกซิ
ออกซีเนาะ
แม่น
ตกชีหรือว่าอันนี้ครับ
เออใส่โดนเติบจั่งว่าไคแหน่นะเพิ่น
อืม
มันจะได้ใช้ออกซิมื้อน่ะเนาะ
แม่นๆ
แม่น
เป็นยังดี
เพอบอลี่ก็บ่มันเข้าไปเยี่ยมบ่ได้ตอนตอนนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย
เข้าห้องฉุกเฉิน
โดย
เพิ่นเข้าห้องฉุกเฉินเด้
บ่มีไผเข้าเยี่ยมได้พู้นว่ะเนาะ เพราะว่า
<coughs> แม่น
โดย
เพิ่นก็สิเข้าไปแล้วก็แล้วหั้นนะ
ๆๆๆ
ยังอยู่นอกพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมอือๆ
โดนเติบแล้วก็จั่งไคแหน่
ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะก็ก็ถือว่าปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
มันมีมีสองเคสแล้วแหละบอลี่ก็ได้ที่เจอแบบนี้
โอ
อา
้
อันน่ะอันนั้นเพิ่นบ่รู้จักเลยตอนน่ะ
โดย ๆ
น้องน้องน่าสิเคยเห็นบ่นำคลิปอ้ายตัวหนึ่งเคยเห็นอยู่บ่
อืม
เออ ก็ผ่านผ่านอยู่
อ้ายลง แต่เหอะแต่เหิงฮะแต่เหิงแล้วแต่เหิงแล้ว
คือสิโดนแหละเนาะ โดย
อืม
อันนั้นก็อันกำลังเลี้ยวออกจากมคหั้นแหละก็แหละอันนั้นก็ได้เรานอนคลุยอยู่
โดย
เออ แถวเรือนเราหั้นบ่
ทางเข้าบ้านน้องน้อยหั้นทางเข้าบ้านต้นมะกะทันหั้นแต่ว่าอยู่ฝั่งพี้
โอ้ โดยโดย
อ่าอยู่ฝั่งพี้
อืม
ๆ ผู้หญิง
อยู่ถนนใหญ่นะอยู่ถนนใหญ่เราชนงัว
อ๋อ
เออ
<laughs> เราชนงัวผัวเมีย
โอ้เห็น
โดย
เห็น เห็นอยู่ เห็นอยู่
อ่าๆที่อ้ายไปส่งมื้อนั้นก็ได้
โอ้หน้าเลาก็เบิดเลยเนาะ
แม่นจักสิรอดกะว่าสิรอดบ่รอดอ้ายก็โชว์เอาขึ้นรถไปมื้อนั้นก็เป๊
แล้วคุมื้อนี้เลาก็
กๆๆๆไป
โดย
ไปอยู่
เจ้ารู้จักเราอยู่บ่
รู้จักแถวเรือนน้องอุทัยหั้นเดะ
เออเออๆๆๆ
โดยเลา เลาก็ไปอยู่เดี๋ยวนี้เซาแล้วเซาแต่โดนแล้ว
เอาแล้ว เออบ่แล้วก็บ่ได้เลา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 รู้จักอ้ายอยู่บ่
<chuckles> ก็รู้จักอยู่
เลารู้จักอยู่
แม่น
เออบ่แล้ว
หน้าเพิ่นเนาะ เบิ่งอยู่ตอนนั้นน่ะ
บ่แล้วจักมื้อก็บ่ได้หาโอกาสไปเยี่ยมเลาก่อนเนาะ
โดย
โดย
อ่า
คนแถวเรือนน้องอุทัยหั้นแหละ
ไปไปถามไถ่เพราะว่าไปส่งมาแล้วก็บ่ได้หยังเลยเดะเพราะ
โดย
เออ
บ่รู้จักว่าไผเป็นไผหั้นน่ะ
แบบ เร่งด่วนเลยเนาะ สิว่าจั่งใด
ไปด่วนแม่นเลือดเลือดเราอาบหน้าเลยตอนนั้นก็ได้
เออ
อืม
งัวคือกันนั่นก็
เออ แม่นตำงัวพี่น้องเอ้ยแล้วหน้าเลาเอาหน้าน่ะ
หน้าลงพื้น
แม่น
ถูลงพื้นเลย
หน้าล้มใส่กับถนนทางยางหั้นน่ะ
อืม
เลือดเต็มบาดนี้อันนี้ก็ได้
โดย
เอ
เออ ไคแต่ว่าส่ำนี้เนาะ
อ
บ่ได้อันนั้นพอพิลึก
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันว่าแนวว่ารถเราหาเงินเก็บโฮมก็ยังว่าพอได้แปลงอยู่เนาะ เออ คนนี่คันพลาดมาแล้วก็ยากหลายพี่น้องเอ้ย
แม่น คนนี่มันแปลงยากเดะพี่น้องเอ้ยเนาะ
<chuckles> แปลงบ่ได้ น้อยหนักแล้วสิได้เนาะ
อ่าคันว่านั่นแล้วก็ได้ เออ
รถเรานี่ยังว่าคันว่าสี่ห้าพันบาทก็เก็บเงินก็หลายเดือนอยู่ก็จั่งได้ก็ยังว่าแปลงได้แหน่เนาะ
แม่น
อื
โดย
คนในสมมุติว่าพลาดมาแล้วก็แล้วแหละ
ม
<chuckles>
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปมีแต่ว่าใช้ไม้รถรถรางเจ้ามาไปเพราะยันมันเสียเวลาซุมน้องเพิ่นสิพาไป
โดย กะแตกนี่แหละแถว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถสักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
นี่ คอเบี้ยวเลยบัดนี้ <laughs> แม่นขี่นี่คือเงี่ยงสิเลย
คอเบี้ยวเลยบ่ อ๋อตัวนี้มันแตกแหละนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แตกเลย อ่าไปถามเพิ่นเพิ่นก็ไล่เป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีเบิดเพิ่นว่ารวมมานี่ประมาณห้าพันปลายพู้นแหละ
ประมาณห้าพันกว่าบาท
แม่นมันแตกแถวนี้
อื ม
อันนี้ก็แตกเลย
โอเคบ่
มันอยู่ข้างนี่
เออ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 โอเคโอ้พี่ดิ
แม่น
นี่ก็แตกเนาะ
ตัวนี้ก็อ่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังกับคนไทยแฮนด์บ่แฮนด์จับเนาะเพิ่น
เห็นบ่แต่ว่าอ้ายก็บ่ค่อยรู้ปานใดเดะ
แม่นคือว่าสิแหละ <laughs> คันเรานี่ว่าคันเร่งอันนี้เนาะ
เออแม่นๆมือจับบ่หรือว่าแนวใดอันนี้อันนี้คันเร่ง
<laughs> กับรถแม่นแม่น โดยพอดี
อา
หมดเลยแม่น
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละ
ก็เบิดหลายอยู่
แตก
เปิกอิหยัง
โกบมันแตกนี่
แม่น
นี่ก็แม่นได้เนาะ
แม่นแม่นเบิดเลย
แม่นนะห้อยไม้เพิ่นนะหากะล้มทำครั้งแรกนะแม่นบ่
แม่นครั้งแรกเลย
อา
รถบ่เคยล้ม ล้มครั้งแรก
รถบ่เคยล้มก
ก็ยังบ่ได้ไปเบ็ดคอ็เพิ่นกลับมีแต่
มันมันเบี้ยวเนาะ
ขี่นี่ไปก่อนแม่นเราบ่ค่อยมีเวลาไปเฮ็ดนะ
<coughs> พี่น้อยก็ก็สี่ห้าพัน
โดย
ทีแรกคันรถคันมันได้เป็นแล้วมันมัน
แม่น
มันกลับมาคืนสภาพเดิมมันก็บ่ร้อยแล้วบัดนี้
ท่อท่อก็บุ้มท่อก็
แม่นท่อก็เบี้ยวอีกบ่
แม่นนิดอันนั้น
เออมันทำ
แล้วก็มันตบเข้าข้างในเลยปกติรถนี่ท่อมันสิออกมานอกหน่อยหนึ่ง
มันสิบิดๆออกมานอกหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น แต่มันออกนอกเลย
<laughs>
ก็เบิดหลาย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
กระจกก็หายเลย
กระจกเจ้าก็มีอยู่บ่ตอนนั้นก็
<laughs> มีมีมันพอดีมันมันหักมันอิหยังไปก็เลยปิดออกเบิดเลยบ่ได้ใส่ต่ออีกมันแตกเบิด
ใส่อยู่เนาะ อื
<laughs> โดย
มเจ้าเจ้าโดยๆพี่น้องเอ้ยเอ้าก็ถือว่าพลาดเคราะห์ไปเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ก็บ่ลีพี่น้องเอ้ยสดๆร้อนๆนั่นก็ได้ยังบ่ <laughs> ยังบ่ได้ยังบ่ได้ไปไสอยู่หาก
แม่น โดย <laughs> ยังบ่ได้ซ่อมบ่ เออ
หากมายังสิไปเบิ่งนำนำร้านนำหยังก็อยู่จักสิเท่าใดอันนี้ก็สิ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 หลายหลายพันเติบอยู่
โดย แม่น
งัวเนาะนี่
รถใหญ่อยู่
อันนี้ อันนี้ก็งัวพี่น้องเอ้ยเนาะเออจักสิแนวใดล่ะจักสิเสียเวลาน่ะเสียเวลาแน่ๆแหละสองสามมื้อพู้นน่ะ
<laughs> โดย แม่น
เออเสียเวลาเรา
งัวนี่ก็หลายคนแน่เนาะ
มันมานอยู่เดะงัวนี่ก็ได้
หลายเนาะงัวนี่ก็ได้หลาย
แม่น
หัวนอนทาง
ผู้งัวผู้แบ้
อืมโดยอ่าสบายดีเด้อน้องโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปซะอย่ามารบกวน
โดย
โดย
เอ่
โดย
อซุมน้องพี่น้องเอ้ยเนาะมาก็เลยถือโอกาสถามบ่าวเท่เพิ่นเลย
โดย
อ่าเด้อสิลงพู้นแหล้วเนาะดงดงนาคำพู้นแหล้วเนาะ
ลงมาพูดแล้วบัดนี้
แม่น
อืมอืมๆว่าบ่าวลีก็สิไปอยู่สิไปหาป้านางเพิ่นนั่นแหละ
เอา
แต่สิเอารถไปไปเช็กเบิ่งก่อนว่ามันสิเบิดเท่าใด
โดย
โดย
ไปซะพี่น้องเอ้ยไปก่อนบ่ลีเอ้ยขอบใจ
โดยโดยโดย
ก่อน
หลายๆ
โดยโดย
เด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
ขอบใจขอบใจเด้อโดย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 
สบายดี โดย
ห้อยหยังอันนี้นะ
ขี่งัวเมื่อคืนนี่นะติ
แม่นบ่ซะ เออ
เอ็น เอ็นเฮาชนแล้วไปขี่แตกกระจายมาเลยปะจ๊ะ <laughs> ว่าขอโทษนะ
ไผก็นั่งเบิ่งนี่นะ
ว่าขอโทษนะพี่น้องเอ้ย น้องชง
น้องทงบ่
บ่เจ้าเหรอว่า
เฮาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เออ
เจ้าเจ้าได้ทางฟังพี่แม่น
แม่นบ่ เออใครแต่ว่าทางนี้บ่เป็นหยังเนาะบ่
บ่เป็นหยังแต่ว่า
ยันว่าหะมาพี่
แต่ว่าขี่เพิ่นบอกกระจาย
เออ
<laughs> ขี่มัน โอ
โดยโดย้
ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ จั่งใดพี่น้องเอ้ย
เออๆๆปิดรถปิดเนี่ยดันเข้า
โดย
อืมๆเอาดิเอานี่เอานี่ผูกไว้อยู่ พี่น้องเอ้ย
เออถุงยางฟางติ
เอาฟางผูกไว้เพราะว่านี่มันมันหลุดอย่ามันหลุดนะนะ เออครั้งแรกคือกันได้นี่ก็ได้
โดย เออคันเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเบิดชุดนี่เลยบ่นี่
แม่นแหละแม่นแหละเปลี่ยนเบิดเบิดพี่ละลอกลอกของเบิดเลยเอาพี่เลย
เออ เนาะ
มันแตกมันหักเลยเด้
โดยโดย มาจั่งใดก็ไปก่อนอ้าย
โดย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 ไปไปไปพี่น้องเลยเดินทางปลอดภัยเนาะ
โดย
อ่าจ้า
ไปแล้วบัดเด้อ
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า ไปพี่น้องมิตรมาน้องเอานั่นให้เนี่ย เอาหยังก็เอา เป็นนัว น้ำตาล
โอ้ถุงใหญ่
<laughs> แม่นเอาเอาเอาธงกลางๆก็ได้จักสองสามธง แม่นแม่นเอามาโลดจักอืมจักสองสามธงก็ได้ เออ
หน่อยดีใหญ่เลยเด้อ
อ่าโอเคอันใหญ่มาโลดกับ บักพริกบักพายนะเครื่องครัวนะมีหยังไงไม่มีหยังอีก <laughs> หามาเนี่ยบักพริกบักพายกระถอกกระเทียมอย่างนั้นนะ อ่า
ไปงัวงัวไผเกาะ
ชิ
โอเค นะ
เป็นไง
มีอย่างอีกมาในเครื่องครัวน่าอยู่น่ากิน <laughs>
เออ ไข่บ่
น้ำปูน้ำปลา กระเทอกระเทียม พี่น้องเนาะ อ่ามันปลากระป๋องเบิดแล้วบ่
เดือให้สี่ฟอง
อืม
ถ่ายชุดจุดถ่ายบ่ทันนี่
อืมเอามาซะ ซ้ำซะ <laughs>
เอาบ่
พี่น้องเอ้ยกับ สิเอาหยังอีกเนาะ กับไข่ก็ได้เพลงหนึง ไข่เพลงหนึง
น้ำมัน
อืมน้ำมันเออน้ำมันมาน้ำมันมาก็ได้ อืมโอเคนะ เดี๋ยวสิซื้อไปให้ป้านางเพิ่นแม่บุญทวีเพิ่นฝากมาเป็นยังไงเนาะ คือยังอยู่เครื่องครัวไปให้เราก่อนเป็นยังไง ซื้อไข่ที่ยังไงแหละไปทอดกิน <coughs> เท่าใด
สามแสนห้าสิบห้า
สามแสนห้าสิบห้าโอเค อ่ะ โอเคพี่น้องนับเบิ่งก่อน สามแสนห้าสิบห้าพันกีบเนาะ อ่าโอเค อ่าใช้ครบอยู่บ่ ไป
หนึ่งสองสาม สามแสนเก้าสามแสนสี่สิบ สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบ่เอาซะ <laughs> ขายสิบพัน พี่น้องไงเนาะ อ้าย เดี๋ยวเบิ่งเพิดให้ยูริก่อนบัดนี้เอาแพมเพิร์ดให้ในสองอัน เบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม มาไม่ยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม หมักโมคือบักฮู หมักโมบ่นี่
โม เคยเห็นบ่
แม่นอยู่บ่
ข้างในมันน่ะแดง
เออเออ หุ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งคือหมักแตงหมักหยังช่ำเนาะ หมักแตงไทยแตงหยังช่ำอันนี้พี่น้องเอ้ยผ้าละแดงบ่
แดงข้างในแดง
เออ พี่น้องเอ้ย ผลไม้แปลกได้อันนี้เนาะ เออบ่ฮู้ฝั่งไทยมีอยู่บ่หรือว่าแนวใดอันนี้เนาะ แต่เก่าก็เห็นแต่แบบนี้แหล้วแต่เก่านี่ ตอนนี้เป็นแบบนี้ก็มีนี่ อื
ตัวไหนโมเขียวหมากหนึงหมากโมแดงหมากหนึงคูละสองหมาก
ม โดยโดยพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นเอามาฝากเพิ่นเว้าแต่มื้อนี้ อืมบ่พอพาดอกเอาไว้กัน <laughs> มันแปลกดี
ไปถึงก็ได้อยุ่มีขวัญอยู่น่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ขวัญมันยังกันขวัญมันออกมันเน่า
ยังยังบ่ได้เหี่ยว
โดยโดย อ่าถ้าใส่หลานก็นอนบ่
แม่
นอนแล้ว
อ่าน้องบิวนอนพี่น้องเอ้ย
มาแต่โรงเรียนแล้วก็นอน
บ่อยากไป
ตื่นเลิกเด้ไปโรงเรียน
เออบ่อยากไปกวนเพิ่นเพิ่นนอนก่อนเดี๋ยวบ่ายเข้าโรงเรียนอีกติ เออๆๆ
ไปทันได้บ่ได้คันได้นอน
บ่ายบ่ายเด้นี่
บ่ายแล้ว
คันได้นอนแล้วมันลุกง่ายได้อีนี่
<laughs> อ่าโอเคไปไปป้าเด้อเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยสบายดีแม่ตู้โดยโดย ไปพี่น้องเอ้ยพอดี มาอ่าซื้อข้าวซื้อของแล้วก็มื้อให้น้องยูริเพิ่นก่อน อืมถือมาอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ สิเอารถนี่ล่ะไปเช็คนะพอดีบ่รีแวะมาซื้อเครื่องซื้อของให้ ทางน้องยูริเพิ่นซื้อแพมพงแพมเพิร์สแล้วก็ อ่าสิเอามื้อส่งเพิ่นก่อนเนาะแล้วก็พอดีน้องพามีเพิ่นมา แล้วก็ได้ได้ถามไถ่น้องเท่เพิ่นเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะเอาแนวใดก็แล้วแต่พี่น้องบ่าวลีขอตัวไปก่อนบัดนี้เนาะมีแต่ว่าเรื่องรถเรื่องรางนี่ก็บ่าวลีคือคือคือคุยกันนำคลิป เมื่อคืนนี่แหละบ่าวลีเป็นคนรับผิดชอบเบิดเนาะ บ่ได้เอาหยังนำเพิ่นทั้งสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามัน อ่า ให้มันง่ายบ่อยากเว้ายากพี่น้องแล้วก็งัวก็บ่าวลีบ่อยาก อ่าฆ่าชีวิตเพิ่นเนาะเพราะเพิ่นก็ยังบ่ได้ตายบ่ได้หยังเด้ย่างยงๆอยู่สิเอามาแล้วก็บ่บ่บ่เป็นตาลำบากลำบนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวลีไปก่อนก็ถือว่าเมื่อคืนก็พลาดเคราะห์ไป แล้วก็ดีที่ว่ามันบ่เป็นหยังหลายคนก็ได้คนบ่ได้เป็นหยังดอกรถนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบินไปหลายเติบ อ่าไปขอตัวก่อนสบายดียามบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อเจอกันเนาะโดย